เรื่องจิตสำนึกเนี่ย ถ้าไม่มีมันไม่มีแต่แรกและอาจจะไม่ผ่านสมองส่วนหน้า เป็นคนระดับไหน
อืม
มีสมองไหมบางบางคนอ่ะมีสมองก็มีอยู่ในทุกหัวกะโหลก
อ่า
แต่มันจะฟังก์ชันใช้ได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งเพราะมองหน้าแล้วมองไม่เห็นนะครับ
ตาย
ว่าข้างในมันเน่าหรือมันแหว่งหรือเปล่า
อุ้ยตาย
ถ้าไม่ได้ทำให้อะไรมันดีขึ้นน่ะ ผมว่าอยู่เฉยๆง่ายที่สุด ผมว่าถ้าว่างน่าก็จะไปเรียนเพิ่มขึ้นเพื่อเพราะคนฟังผมบางทีผมฟังแล้วรู้สึกว่าเปลืองอินเทอร์เน็ต
ฮะ อ่า
หรือว่าเปลืองแบบกระดูกหูชั้นในอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีเราเกิดมาเพื่อ
เจ็บคำนี้
อุ้ยตายแล้ว
เปลืองกระดูกชั้นไหนพี่
เรา จริง ๆ ว่าถ้าไม่มีอะไรจะทำจริงๆถ้ามีเวลาว่างนะ ไปเรียนหนังสือ
เรียนสื่อ
ผมไม่สามารถลดระดับไปเข้าใจตรรกะแบบนี้ได้อะ การที่มีอะไรแล้วใช้อารมณ์ใช้คำหยาบคายพิมพ์ไปเนี่ยมันง่ายครับ
เออ
เพราะว่าตอนเด็กๆ แม่อาจจะอุ้มและเขย่าแรงไปหน่อย
อุ้ยตาย
ทำให้สมองมันกระแทกกะโหลกข้างหน้า เลือดออกมากลูกก็เลยโง่ พอโง่เสร็จปุ๊บมันก็ขาดความสันทัดในการระงับอารมณ์
อาจารย์พูดคำหยาบเลย อาจารย์อาจารย์จะพูดขนาดนี้อาจารย์พูดคำหยาบออกมาเลยดีกว่า โอ้โหแหนมันนะ
มันจี๊ด
เออเออมันจี๊ดหัวใจเหลือเกิน